เดียร์น่า ฟลีโปกับรถคันใหม่ของเขาเรียกได้ว่าในครั้งนี้นะคะ คุณเดียน่าออกมาเผยภาพแล้วค่ะ สวยและสง่าจริงๆ ซึ่งช่วงนี้นะคะ เจ้าตัวเองตั้งใจทำงานถ่ายทั้งละคร อีเวนต์ต่างๆ เก็บเล็กผสมน้อย เจ้าตัวนั้นออกมาเผยภาพตัวเอง เป็นภาพที่สวยจริงๆแล้วค่ะ ถ่ายภาพคู่กับรถ BMW ป้ายแดงสุดหรู โชว์เลขทะเบียนรถสุดปัง พร้อมแคปชั่นเด็ดบอกว่างวดนี้ต้องมาและ รักเดียวไม่เปลี่ยนใจใช้ซีรีส์5ต่อกันยาวๆ ตัวเบาเลยจะเป็นอย่างไร ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ